สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาพบเจอกับช่องเมืองตะลุงผักสดนะครับ พี่น้อง วันนี้จะพาพี่น้องมาชมทางด้าน ผักที่ทางด้านร้านเมืองตะลุงผักสด ที่เอามาลง ขายนะครับ นี่ฮะ ทางด้านร้าน ผักของเราที่เอามาลง แล้วก็มีการตีกลับนะฮะ ตีกลับด้วย นะฮะ มาดูภาพบรรยากาศครับมีอะไร อของเรามาเยอะแค่ไหนนะก็ มาชมนะครับพี่น้อง อาจมันอาจจะมืดนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ระยะเวลาก็น่าจะอยู่ประมาณ สองทุ่มกว่าหรือสามทุ่มประมาณนี้นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่ ก็เป็นบางอย่างครับพี่น้องอาจจะ